สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้คุณแม่มีอาหารสิเปิดให้เบิ่งนะคะ คือหยัง ทางหนึ่งหิวแฮงบอกว่าอย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน
สิมางุ้มไทย
นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้อง หมกปลากะแยงไข่ มีแต่โตไข่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ
อยากบ่
พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
หมกปลาแยง หมกปลาซิว
หมกปลากะแยงนะคะพี่น้อง
โอ้ย
นี่ค่ะ
โอ้ยนั่นล่ะ
มีแต่โตไข่ๆ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย ปลากะแยงไข่ มีแต่โตไข่ มา มาพี่น้อง มากินนำกัน อาหารแซ่บบ้านเฮาเลย พี่น้อง เป็นได้ เป็นได้ มา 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 พี่น้อง มากินนำกัน เอานี่ไข่เบิ่งนะ เอา หมู่เจ้า หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้า ไข่ปลา มากิน กิน กิน มา มา นางมา พี่น้องเอ้ย เบิ่งข่อยสะออนไข่ ไข่อีหยังมากระดอกกระแด่ ข่อยละว่าแม่นปลากด ที่แท้แม่นปลากะแยง พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ อันน่ะ เอา จ้ำให้พี่น้องเฮากินบ้างเนาะ
มา มา แซ่บๆ นำกันนะพี่น้องเด้อ โอ้ยเนาะ กินข้าวกัน
มา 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 เป็นไดหนู แซ่บบ่ลูก ปลากะแยง เอา จ้ำ จ้ำ โอ้ย ของแซ่บอีสานบ้านเฮา หมกปลาซิว เปิด เอาปลาซิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูลูก โอ้ อันน่ะ มื้อวานนี้ฝนตกแฮง พากันลอยไปหาปลา
ไปลัดปลาขอนเนาะ
ไปลัดเอาปลาขอนพี่น้อง
มันบืนมานำน้ำฝนตก
เบิ่งพี่น้อง จ้ำ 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 ซดน้ำเป็นแนวใด เป็นแนวใด เข้าท่าอยู่บ่
บ่แซ่บ ไปซื้อบ่เข้าท่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
แซ่บ กินหมกปลาซิว
แซ่บบ่พี่น้อง แซ่บบ่ มา มานำกัน เดี๋ยวคุณแม่ซิมเบิ่งกันเด้อ คุณแม่เน้นอูมามิ ซิมมากัน เอา ซะมาแซ่บคักเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ อ้าวโธ่ ข่อยละมาคิดฮอดบ้านเด้บัดนี้ คักบ่เอื้อย คักบ่
คักอยู่ ปลาซิวก็แนวคักๆ
พี่น้อง เบิ่ง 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 ปลาซิว
ธรรมดาฝนตกแล้วเฮาไปเอาปลาแล้วน้ำไหลไหม
มื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดหยังมากินดี แกงเห็ดเผิ้งบ่พี่น้อง มีคนอยากนำบ่ แกงเห็ดเผิ้ง เฮาสิเฮ็ดอีหยังกินดีเฮามื้ออื่นเนาะ พี่น้อง แซ่บอีหลี ไข่
นี่ไปกินอาหารหมาแม่นบ่
ปลาก็มีแต่ตัวไข่ๆ ไข่ก็ไม่ดีดปากจักหน่อยอยู่เด้พี่น้อง ใผอยากได้ปลาก็สั่งเด้อ ลูกชายคุณแม่น่ะ ไปหว่านแห